열 명 정도한테
นี่
폴라로이드 사진 주증하고
เกิดป่ะเกิดป่ะเนี่ยเกิดป่ะเนี่ย
<laughs> 귀 여 워. No.
เนี่ยเออเออ
No, 허리 펴.
เออ
오케이.
เนี่ยไงหลังๆหลังตรงขึ้นเพราะว่าเขาเป็นคนที่
Good.
อุ้ยร้านแตกแล้ว
Good stance.
แตกไปนานแล้วด้วย
ฟ้าง เขาเป็นคนที่เขาเป็นคนที่ที่นั่งหลังตรงมากๆนะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้เขาเป็นคนที่นั่งหลังตรงมากทำไมเขาถึงนั่งหลังตรงมากนะน่าจะเป็นเพราะการแบบเต้นการดูแลรักภาพรักว่า
왜 자 세 가 이렇게 좋은지
아, 근데 이렇게 허리를 이렇게 구부정하고 있으면은 정말로 키라, 키가 주는 것을 뭔가 느껴진다고 해야 되나? 그러니까 뼈가 결국엔 굳잖아요, 나이가 먹으면서. 그래서 뼈가 굳는 게 느껴져요. 그래서 계속 억지로 세우려고 노력하고 있어요.
เขารู้สึกว่าเหมือนหลังมันถ้าเกิดว่าเรานั่งหลังงอจะรู้สึกว่าเหมือนหลังมันจะยึดแล้วก็ค่อมลงเรื่อยๆค่ะเขาก็เลยพยายามยืดตัวเองขึ้นมา
ซึ่งข้อดีของก็คือกลายเป็นว่าการนั่งของผมกับเขาอ่ะเขาเป็นเหมือนคนตัวสูงกว่าผมเลยนะเนี่ยขนาดผมนั่งหลังตรงแล้วเราเรานั่งกันอย่างเงี้ยเขาเหมือนตัวสูงเท่ากันเลยอ่ะ
앉을 때 더 약간 키 크는 것 같아요.
จริง
맞 아요,
찰 리보
ไหนลองยืนนี่เนี่ยพอพอ
맞아요.
한번 서 보시는
ยืนอย่างจริงจริงจริงตัวเราต่างกันอยู่แต่พอการการนั่งหลังตรงน่ะมันน่าจะทำให้บุคลิกภาพของเขาล่ะมันดีมากเลยนะเพราะตอนนี้คือแบบ
어, 진짜 진짜 큰 것 같아.
ผม
근데 찰리가 찰리가 비율이 좋은데 항상 찰리가 본인은 키가 작다고 하는데 저, 저는 크거든요. 근데 본인이 자세를 이렇게 하고 있어가지고 앉아있을 때도 화장할 때도 메이크업 받을 때도 헤어, 헤어 받을 때도 계속 이렇게 하고 있으니까 허리만 펴도 충분히 너무 키, 키가 한 백팔십 정도 돼 보이는데 제가 백육십삼이거든요.
จริงๆก็คือกามินเขาสูงร้อยหกสิบสามค่ะแล้วพี่แน็กก็สูงประมาณร้อยแปดสิบอะไรเงี้ย
โอ้โหผมสูงร้อยเจ็ดสิบสอง
<laughs> แต่เขาบอกว่ามันเหมือนสำหรับเขาเขารู้สึกเหมือนพี่แน็กสูงร้อยแปดสิบแต่ว่าแบบทางทางที่สูงตัวสูงกว่าแต่พี่แน็กชอบนั่งหลังงอหลังค่อมตลอดไม่ว่าจะแต่งหน้าทำผมทำอะไรก็แล้วแต่มันก็เลยดูเตี้ยกว่า
อืมโดนแม่บ้านบ่นแล้วเห็นไหม
ครับผม
นี่ระบายหรือเปล่า
เดี๋ยวจะโดน เดี๋ยวจะโดน
야자돈
ไม่กลัวหรอกครับไม่กลัวหรอกครับ
Every day, every day, every day. Good
ผมผมเจ๋งอยู่แล้วผมไม่กลัวคุณหรอกครับ
stance,
อืม อืม
good stance. Okay? You here.
ผมไม่กลัวคุณหรอกครับผมไม่กลัวคุณหรอกครับมาคุยกันต่ออ่าเขาบอกว่าอย่าอย่าก้มเยอะเดี๋ยวโชว์โชว์ไปเลยคนเรามีของมันต้องโชว์ you know อ่าโชว์
아, 오케이, 오케이.
every day every time โชว์คุณเป็นนักแดนซ์อยู่แล้วคุณจะไปอายทำไมใช่ป่ะแต่ก่อนเขาเป็นนักแดนซ์เซ็กซี่อยู่แล้วด้วยคนเรามันต้องโชว์กางกางเกงอะ
옛 날에 섹시 댄서라 고 하시는 거
เตะสูงขึ้นไป อ่า
You?
아니요, 가민 님.
ดู
저요? 아,
네.
อ่า
no, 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 no.
อ่า <laughs> หยอกหยอกน่ารัก
No. 아니야, 아니야.
อืมอันย่อไปว่าอะไร
아니, 아니.
ไม่ใช่ไม่ใช่
아니, 아 니 야.
อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้
아니야, 아니야.
อันนี้อันนี้อ๋อภาษาเกาหลีคืออัน
아 니야
아니 야.
นี้อันนี้
아 니 야
아 니 야.
อันนี้อันนี้
응.
วันก็ไทยอันนี้อันนี้
아니 이거 이거
อ่า
Here.
อ่า อันนี้ อันนี้ ดี
This this this.
อันนี้ก็ดี this this ใช่ ต่อมา
아 니 very good.
อันนี้ very good and อันนี้
아니 very good.
very good good
Very good good.
ก็คือย้ำเพื่อนๆอีกที อันนี้นะครับผมคือเป็น เป็นตัวที่ช่วยลดการอักเสบของสิวนะครับ ซึ่งซึ่งดีมากๆ ใครที่มีสิวอุดตัน หรือว่าเป็นสิวอักเสบตัวนี้ทาประจำประจำทุกวันเนี่ยช่วยลดการอักเสบได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือช่วยลดจุดด่างดำของของสิวนะครับผม การประกาศของโพลารอยด์อ้าวอะไรวะเนี่ย
เพื่อนๆ คนไหนที่อยากได้โพลารอยด์เมื่อกี้ไงให้พิมพ์เก้าขึ้นมาใหม่อีกทีนึงนะ แล้วเดี๋ยวให้พี่แน็กเลือกเลยสิบบ้าน
อืม สิบบ้าน
สิบบ้าน
สิบคน
อืมแล้ว
ที่ ที่จะเป็นอ่าได้ได้โพลารอยด์ไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกัน
คน ใช่แล้วก็ให้ไปรายงานตัวที่ของยูเซอรีนนั่นแหละ
ต้องมารายงานตัวเลยเหรอ
รายงานตัวเลย
เออ รายงานตัว
รายงานตัว
อ่า
รายงานตัว
นี่หล่อวะหล่อวะนาว
รายงานตัว
นาวหล่อวะนั่น
ได้ที่ต่อต่อของยูเซอรีนเลยนะคะ
No, no, Charlie, no, please. Okay, good,
รู้แล้วรู้แล้วผมจะนั่งฟังจะนั่งบ่อยๆเว้ย
good. 아, no, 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 really จริง
ความจริงคืออยากให้เขามาแบบมาจับมาทัชนั่นแหละ
เออ
เป็นแผนแผนสูง
เออ เออ เออ
แผนสูง
เออ เออเอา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  ตกใจ
You need cushion.
โอเค
Okay, good, good, good.
ครับ
What? Me?
อ้าวถ้าไม่ใช่คุณแล้วจะใครอ่ะ
Me?
อ่าโอ้ชาลี ชาลี
Me?
อ่าใช่ดิเออ
저 이거 이제 봤어요.
เขาเพิ่งเห็นค่ะเพิ่งเห็นตอนนี้เลย
แฟนคลับให้บอก
เอฟซีให้อยู่
팬 팬이 주 셨어 요.
เอฟ ซี 가민 에프씨, I love you, 코코카.
เอ
You 에프씨 me?
อย่าเออน่ารักน่ารักดูดิเออชาลีไปนอนกอดบ้างได้ป่ะเออ
To 가민. <laughs>
อืม
อ๋อชูชูกามิน
อืม Watermelon
What?
no no no
Don't go.
don't go
Yes.
โอ้ my god เพื่อนๆ เอส โอ เอส มาแล้วนะ เหลือ แปดร้อย หนึ่งร้อย บ้าน อีก หนึ่งร้อย บ้านเท่านั้น เมื่อกี้ออกไปจนคูปองหมดแล้ว แล้ว TikTok ใจดีให้มาอีก ให้เพิ่มมาอีก หนึ่งร้อย บ้าน
TikTok ใจดีให้อีกหนึ่งร้อยบ้าน
ใช่ ตอนนี้เหลือ แปดร้อย จาก เก้าร้อยเก้าสิบ เอสโอเอส
แป๊บ
S
หนึ่งร้อยบ้านอะไรวะ
คูปองไง
อ๋อ คูปอง
ไหน เอส โอ เอส อันไหน อันไหน เอส โอ เอส ชูเร็ว
เอส โอ เอส
เอส เอส
ย่า
หุยออกไปไวมากตอนนี้เหลือ หกสิบ บ้านแล้วทุกคน กดเลยราคามันดีจริงๆ แล้วมันใช้ดีมาก
Eucerin เอส โอ เอส Serum ลดสิวแรงดวงในแปดชั่วโมง
เก่งมาก
ว้าว และใช้ดีจริง ผมลองแล้ว
<laughs> 나 따라하는 거죠?
ตัวนี้ ลดสิวเร่งด่วนพี่แซมง่วงไปนอนก่อนพี่ อ่ะ เร่งด่วนในแปดชั่วโมง
เพื่อนบอกกดแล้วได้แปดร้อยลดลงเยอะมากใช่ค่ะเพื่อนๆ
หล่อ
ใช่
หล่อ หล่อ
อุ้ยตอนนี้เหลือสามสิบใบแล้วนะคะเพื่อนๆ รีบกดเลยนะคะ รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะ
Korea boy หล่อ
Ah, I know.
อื ม
You, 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 you.
เราเหลืออีก ไม่ถึงสิบนาทีแล้วเพื่อนๆ
I like I like หล่อ I like I love I love
หรือเพื่อนๆจะกดดูสินค้าอื่นๆในตะกร้าได้นะคะ ไม่ว่าจะครีมกันแดดหรือโฟมล้างหน้านะเพื่อนๆ
no no มีสินค้าอีกมากมายของยูซลีนในตะกร้าวันนี้นะครับไหนบอกหน่อย
ใช่
กดที่ตะกร้า
กดที่ตะกร้า
อ่ามีสินค้าหลายอย่างเลยนะครับ ผมไม่ใช่แค่ สอง ตัวนี้นะ ตัวนี้คือลดการอักเสบของสิว ส่วนตัวนี้เนี่ยช่วยเรื่องลดรอยจุดด่างดำนะครับ ผมแนะนำว่าให้ไปใช้คู่กันได้เลย เพราะเพื่อนๆเนี่ยอาอาจจะกดสิวมาหรืออะไรเงี้ยแล้วทำให้มีแผลเป็นแผลดำนะครับ เพื่อนๆใช้ตัวนี้ทาได้เลยเป็นประจำทุกวันนะครับ รอยแผลเป็นรอยดำเนี่ยจะหายไวขึ้นมากๆเลย แล้วก็ตัวนี้คือช่วยลดสิวอักเสบใครที่กำลังแบบรู้สึกว่าจับตรงหน้าแล้วแบบเออมันมีสิวอักเสบก็ลองไปใช้กันได้เลยนะครับผมดีจริงๆ
ดีจริงๆจากการสิวแรงดวนในแปดชั่วโมงโรคอักเสบคนสองสิวยุบไว
ตอนนี้ตะกร้าฮอตไปแล้วสามตะกร้า
ว้าว ลด
ลด
อืม
ลด
ย่า เก่งมากเลยนะฮะ
ลด
อีกหนึ่งเดือนนะ เราจะมาดูกันนะว่าเขาจะพูดเก่งขึ้นขนาดไหนเลยนะ แต่ผมว่าเก่งอีกมาก ๆเลย
มากมากเลย
เอ่อ คือแบบเขาจะมาขายของแทนผมละ น่ารักมาก ๆ นะฮะ
มี
อืม เข้าใจ
อืม
อ่า แปลว่าเข้าใจแล้วนะฮะตอนนี้
เข้าใจ
อืม
<laughs>
เพื่อนๆเราเหลืออุ้ยขอโทษ
กะเพราไข่ดาว ชอบ
ชอบ
พูดกะเพราไข่ดาว
Yes ชอบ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 
กะเพราหมูสับ
Yes yes yes
ชอบจริงนะครับ
really ชอบชอบ
อืม ผัดซีอิ๊ว
พาซิลชอบ
เดี๋ยว เดี๋ยวจบงานนี้
เพื่อนๆเราเหลือแค่เจ็ดนาทีแล้วนะ
จงนานี้
ใครที่กดตะกร้าไว้รีบกดเช็คเอาท์เลยนะจ๊ะ
นี่ จบงานนี้
จงอันนี้
เพราะว่าหลังจบไลฟ์
จบงานนี้
จงอันนี้
ไม่ได้ราคานี้แล้วนะ
เรากินผัดซีอิ๊ว
เรา เรากินปลาซิว
เรา
ปลาซิว
เรา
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 กินปลาซิว
กินปลาซิว
โอเค
โอเค
เอากี่ตัว
We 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 together
ย่า
ปลาซิว eat.
ย่าปลาซีอิ๊วอีท
Oh yes
อร่อย อร่อย
อร่อยปลาซิว
อืม
ปลาซิวอร่อย
เดี๋ยวนี้จะให้กินของอร่อยผัดซีอิ๊วอร่อยอร่อยจริง
ปลาซอยอ่ะปลาซิวปลาซิว
อืม อร่อยแน่นอนไม่ต้องห่วง
เนาะ
อร่อย
อร่อย
อืม กินเยอะๆ
กินเยอะๆอิ่มยัง
อิ่มยัง อิ่มยัง
อิ่มยัง
อิ่มยัง
อิ่มยังยัง
ยัง โอเค แน่นอนนะครับ ไม่อิ่มแน่นอน รีบกดตะกร้านะครับผมรีบเช็คเอาท์ตะกร้าจะหมดแล้วนะฮะก็คือว่าตอนนี้จะบอกว่าวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ช่วยกันซื้อไปใช้เพราะว่าผมจะบอกว่าอันนี้ถือว่าต้องขอบคุณยูซลีนมากนะครับเป็นงานอีเวนต์แรกเลยที่ให้ให้ให้เรายูยูซลีน
Eucerin
first event we
Event V.
อ่าอ่าอ่าที่ว่าเราเราไปอีเวนต์กันอีเวนต์แรกอ่ะ
อืม
มีความสุขมากเป็นอีเวนต์ที่ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่ที่ไปกันที่งานที่สยามนะครับเพราะว่าอากาศร้อนมากแต่ทุกคนก็ยังไปรอเราเยอะมากนะครับที่อีเวนต์แล้วก็ทุกคนให้การต้อนรับกามินดีมากเขาดีใจมากๆเลยนะครับวันนั้น
อืมอืมอืมดีใจ
ดีใจ
ดีใจ Eucerin
อ่าดีใจยูซลินเนื่องจากเขาดีใจอะไรเพราะว่าเขาใช้จริงๆด้วยตอนที่เขาอยู่ที่เกาหลีเขาก็ใช้ยูซลินจริงๆอยู่แล้วด้วย
Eucerin จริงๆ real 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 real.
อืม
เพื่อนๆ ตอนนี้ตะกร้า เอส โอ เอส ฮอตมากนะคะ พี่แน็กบอกเขาไปอีกทีนึงซิมันดียังไง
ครับผมยูซลิน เอส โอ เอส เซรั่มนะครับผมตัวนี้เนี่ยคือขนาด สี่สิบมิลลิลิตร นะฮะข้อดีนะครับผมก็จะบอกให้ว่าราคาปกติเนี่ยอันนี้อันนี้เป็นอ่าอันนี้อันนี้โอเคอ่ะชูให้หน่อยชู friend ตัวนี้เนี่ยคือว่าราคาปกติคือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท แถมได้มีคูปองอีกด้วยใช่ไหม
ใช่ แต่ตอนนี้คูปองน่าจะหมดไปแล้ว
อ่ะคราวนี้คูปองหมดแล้วก็คือว่าลดไปเนี่ยเหลือเหลือ แปดร้อย บาทนะครับ
ก็ยังเป็นราคาดีอยู่ดีนะ
ก็เป็นราคาที่ถือว่าดีมากนะครับ
ใช
เพราะว่าเราเราใช้มันใช้ได้นานนะ
่
เราใช้ใช้แต้มตรงสิวอักเสบที่ว่าหากเพื่อนๆเนี่ยวันนี้รู้สึกว่าตื่นมาแล้วแบบเฮ้ยมีสิวอักเสบก็คือทาได้ทั้งวันเลย ทาทั้งวันทาเนี่ยไหนโชว์นะ
ใช่ เป็นเซรั่มลดสิวแบบเร่งด่วนตัวนี้
เนี่ยเซรั่ม เนี่ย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 ไหนไหนก็เทมาแล้วเนี่ยเลย for for me เลย for me เลย อืมตัวนี้ผมมีสิวตรงนี้อยู่พอดีนะเดี๋ยวผมก็จะทาทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับผม ตัวนี้ใช้ดีลองทากันเลย มีเพื่อนๆยืนยันได้จริงๆนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยเคยใช้อยู่แล้วเน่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  you and me นี่ you and me อ่าอันนี้
Okay, okay, wait, wait.
หล่อนะครับ นี่เลยไออันนาดูเซ็ตปุ๊บ you say ลองด่วนโอเค
Long one,
อืม
long one.
โอเคอันนา
พี่แน็กถือด้วย พี่แน็กถือด้วย
อะไร อันไหนอันนี้
เอส โอ เอส เอส โอ เอส
เอส โอ เอส นะครับผม
อืม
อันนาดูเซ็ต
Long one,
อันนาดูเซ็ต
long one,
อันนาดูเซ็ต
long one,
หนึ่งสองสาม
long one,
สามสองหนึ่ง
long one,
อืมลองด่วน
long one.
อืมแค่ตัวเดียวเหรออ่า
<laughs>
อ้าว
Oh,
อืม
sorry.
นุ่มน่ารักปะล่ะโหนี่
You said it.
หล่อปะ
หล่อปะ
หล่อไหม
หล่อไหม
หล่อมาก
หล่อมาก
นี่ขนาดไม่แต่งหน้าหล่อขนาดนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจิตใจผมทำด้วยอะไรนะครับ
เพื่อนๆเหลืออีกสองนาทีสุดท้ายแล้วนะคะ ใครที่กดตะกร้าไว้ยังไม่ได้ชำระเงินนะ รีบเช็คเอาท์เลย เพราะว่าถ้าปิดไลฟ์แล้วไม่ได้ราคานี้แล้วนะ อันนี้เป็นราคาโปร เพราะว่าร้านเขาเพิ่งมาเปิด
อืม
TikTok ใหม่ วันแรกวันนี้เลย
เลิก เลิกงานแล้วแอบไปเดทกันสองคนไหม We date
แปลด้วยค่ะน้องเปียแปลด้วย
เดทเดท
together
끝 나고 같이 데이트 가자고 둘이서.
เดท
어, today?
เออแบบไม่มีใครรู้ไปเปล่าสองคน
ถามเขาว่าเขาได้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตมาหรือยัง
지금 슈퍼 가, 같이 갔 는 지 슈퍼 가시, 가셨 는 지.
ยังเลย เดี๋ยวคนด่ากูอีกไอ้ฟาง ยังไม่ได้พาไปเลย บอกเข้าไปตรงๆไม่เป็นไรพร้อมโดนด่าแล้วไอ้ฟางมันเปิดโจทย์มาแล้วเอออืมยังไม่ได้ไปแต่ว่าเดี๋ยวว่างปุ๊บเดี๋ยวพาไปซูเปอร์มาร์เก็ตโอเค
ไม่เป็นไรให้เขาด่าฟังแทน
ไปกัน
เออไปกันไปด้วยเพื่อนไม่บอกไปด้วยไปกินมาม่าไปครับไปครับผม
ไปกินรามยอน
รีบบึ้นบึ้นรถไปเลยผมอ่ะเออ
เออ
ยกล้อไปเลยพงเพื่อนทีมงทีมงานช่างมันไม่สนอยู่แล้วผมอ่ะอืม
กามินถามซิไปกินรามยอนห้องฉันไหม
그 라면 먹고 갈 래?
ไปบังคับเขาอีก
여쭤보라 고.
โอ้ เป็นคำถามที่ไปบังคับเขาอีกอ่ะพูดมาดิ
리
อืมไป go
라면 먹고 갈래?
go
Go?
ไป
You know?
no
เข้าใจ
yeah
เข้าใจ
ไม่เข้าใจได้ไงเขาฝากถามมาก็เข้าใจดิ
My home in we together mama.
ว้าว ว้าว
You can?
yes อืม
<laughs> Okay.
กินทั้งวันทั้งคืนอะมาม่า ไป
Okay, come come Korea.
ไม่มีมากินองุ่นก่อนได้วะ
아직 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 이사 온 저희 집 이사 간 저희 집에 남 자 남자 한 명도 온 적 없, 없는 거.
กามินชาลีรักพ่อ
เหมือนตอนเนี้ยค่ะที่เกาหลีเขายังเพิ่งย้ายบ้านไปใหม่ยังไม่มีผู้ชายเข้าแบบเหยียบเข้ามาในบ้านเขาเลยสักคนเดียว
โอเคครับผมผมจะเป็นคนเดียวและคนสุดท้ายนะครับผมไม่ต้องแปลนะครับผมอืม
จองตั๋วเลยเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอถามก่อน
เพื่อนๆตอนนี้ตะกร้าหนึ่งสามสี่หกขายดีมากเลยนะคะ
My family three baby.
เข้าไปกดดูได้เลยนะราคาดีมาก
ไอ้ อันนี้แปลให้ผมหน่อยผมถามก่อนว่าผมไปเกาหลีได้จริงหรือเปล่าตอนเนี้ย
진짜로 바로 한국에 가도 되는지.
อีกกี่นาที
Next month uh, we go we together go Thai um Korea.
No Thai now we stay Thailand อยู่
Ah, sorry, sorry, sorry. I'm I I'm from Thailand.
เออ
Sorry, sorry, sorry.
อ่าโอเค you from Thailand
Yes, yes, yes.
อืม
Um, travel, we travel, go
คนเนี่ย
together Korea.
yeah now go ไม่ I I ไม่
Can now?
wait
No, no, no.
next month ละ no now no
I, I, I now I can't. I work.
no no no
I work.
no no เอา เอา
I like Thailand.
อ่า I I I ไม่สนใจ work แล้วอืมก็คือว่าจริงๆผมก็เคยขอไปหลายทีแล้วครับแต่ไม่ได้ไปนะครับเขาไม่ให้เขายังไม่ให้ไปนะครับเอออันนี้ไม่ต้องแปลอืมอืมองุ่นอร่อยคือคือผมขอหลายทีแล้วแหละแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่เขาให้ไป
이거 입에 몇 개 들어 가 입에 몇 개 들어가는지 테스트 해볼 수 있 냐고.
แต่ว่า เดือนหน้า ไปเว้ยเดือนหน้าไปจริงหลายคนแม่งด่าผมไม่ไม่ขอไปขอแล้วเว้ยแต่เขาไม่ให้ไปเว้ยแต่วันเนี้ยได้ไปแล้วเว้ยเออตบมือเดดีใจผมมาเดเออ
กามินฝากฝากพี่แน็กแบบว่าลอง test ว่าองุ่นเข้าไปอยู่ในปาก
Bye.